สวัสดีครับคุณผู้ชม มันก็ยังมีเพื่อนรักกันสองคนนั่งคุยกันอยู่ เพื่อนอีกคนมันก็ระบายความเจ็บปวดที่ข้อศอกของมัน บอกเพื่อนอีกคนว่ากูก็ไม่รู้เป็นอะไรวะ ปวดข้อศอกมาหลายวันแล้ว กินยาแก้ปวดก็ไม่หาย ส่วนเพื่อนอีกคนมันก็แนะนำว่า เอ้า มึงทำไมไม่ไปตรวจคอมพิวเตอร์อะคลินิกใหม่ที่เขาเปิดใช้เครื่องคอมพิวเตอร์นะตรวจโรค เฮ้ย เพื่อนอีกคนมันก็เลยอุทานว่าจริงเหรอวะ มันก็บอกว่าจริงสิวะ แค่เขาเอาเยี่ยวเข้าไปตรวจเท่านั้นแหละ เขาก็รู้อาการแล้ว ว่ามึงเป็นอะไรในร่างกาย สุดท้ายเพื่อนอีกคนหนึ่งได้ยินแบบนั้นก็ต้องลองหน่อย มันก็ไปที่คลินิกใหม่ที่เปิดใช้เครื่องคอมพิวเตอร์วัดโรค พอเข้าไป ทางคุณหมอเขาก็บอกว่าคุณต้องฉี่ใส่แก้ว แล้วก็ใส่ไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วก็หยอด เหรียญไป ส่วนไอ้นั่นก็ทำตามหมอนะ มันก็เยี่ยวเสร็จแล้วมันก็ หยอดเหรียญแล้วก็เอาเยี่ยวมันใส่ไปในเครื่องคอมพิวเตอร์ สักพักเครื่องก็ทำงานเสียงดังแกรกแกรกแกรก แล้วมันก็พิมพ์เป็นกระดาษรายงานออกมาว่า ข้อศอกของคุณเป็นเส้นเอ็นที่อักเสบ ให้คุณประคบด้วยน้ำอุ่น ทุกๆวัน และกินยาแก้ปวดไปด้วย คุณก็จะหายขาดภายใน2 อาทิตย์ ไอ้คนที่ไปตรวจมันก็โอ้โห ทันสมัยนี่ว่าล้ำสมัยเว้ย แค่ตรวจเยี่ยวนี่ก็รู้เรื่องแล้ว มันเก่งว่าไอ้คอมพิวเตอร์ที่นี่นี่ วันหลังผ่านไป2 อาทิตย์ มันนึกยังไงก็ไม่รู้ มันจะแกล้งคอมพิวเตอร์ร้านหมอ มันนึกในใจว่ามึงจะรู้ทุกอย่างจริงเหรอวะ มึงมีข้อมูลป้อนไว้แล้วหรือเปล่า เดี๋ยวกูจะลอง มันก็เลยคิดได้ มันก็เอาเยี่ยวของเมียมันนะใส่ไป แล้วก็มันก็ไปเอา อุจจาระของหมามาบี้ผสมเข้าไป แล้วความ ระยำของมัน มันก็ช่วยเหลือตัวเอง แล้วก็ เอาผสมไป พอมันได้3 อย่างแล้ว มันก็เดินตรงไปที่คลินิกหมอคอมพิวเตอร์ สักพัก มันก็บอกหมอว่ามันจะมาตรวจโรค หมอเขาก็ให้ แลกเหรียญแล้วก็เข้าไปที่เครื่อง มันก็หยอดเหรียญเสร็จแล้วมันก็เอาสิ่งที่มันผสมมา ปัสสาวะเมีย อุจจาระหมา อสุจิมัน ผสมกันไป3อย่างสักพักเครื่องก็ทำงานแกก แกก แกก แล้วก็มีข้อมูลพิมพ์ออกมา มันก็ยืนอ่านแล้วก็ ถึงกะทึ่งคำวินิจฉัยที่ตรวจโรคของคุณ ภรรยาของคุณ ท้อง6 เดือนแล้ว ให้นำเธอไปฝากท้อง ส่วนหมาของคุณ เป็นพยาธิในลำไส้ กรุณาซื้อยาถ่ายให้หมาคุณด้วย ส่วนตัวคุณอสุจิของคุณเนี่ย เราขอเตือนคุณ ไว้ณที่นี้เลยว่า คุณกรุณาอย่าช่วยตัวเองบ่อยเพราะ จะทำให้เอ็นข้อศอก คุณละอักเสบ ประเดี๋ยวเหอะ